สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ในเกม Black Clover M เซิร์ฟไทยกันอีกแล้วนะครับผมมาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับผมสำหรับการอัปเดตของ patch นี้นะครับมันยังไม่จบนะครับผม สองคลิปที่แล้วก็คือผมอธิบายถึงเรื่อง patch ใหม่มาพูดโดยองค์รวมทั้งหมดว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง กับรีวิว skill ของลักยามินะครับผมว่าควรเลือกตัวไหนดีหรือว่าจะต้อง เขาเรียกว่าไง จะต้องมีการ์ดไหมหรือว่าต้องใส่ต้องจัดทีมยังไงนะครับผมผมบอกไปหมดแล้วนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเจาะลึกถึงอุปกรณ์ใหม่ แล้วก่อนที่จะไปถึงอุปกรณ์ใหม่ครับนี่เลยครับลักของเราครับ อย่างที่บอกไปในคลิปของอัปเดต patch นะครับผมเราสามารถผสมเครื่องประดับได้แล้วนะครับผมผสมเครื่องประดับเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับ มันมีโอกาสได้ มันมีโอกาสได้นี่ด้วยนะ โอกาสได้ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับผม เออ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
อ่ะเมื่อกี้พูดไปพูดไปนั่นแต่ผมผมก็ไม่รู้อยู่กันนะว่าว่ามันมีจริงไหมแต่ว่าน้องแบงค์บอกมานะครับผมประดับสร้างมีโอกาสได้ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค ด้วยนะสำหรับตัวสร้อยใช่ไหมสำหรับตัวสร้อยนะครับผมสร้อยคอเนี่ยบอกได้ว่า ดีมากๆนะครับผมมีโอกาสได้อยู่นะ ซึ่ง rate ของมันเนี่ยอ่า ก็เอาเอาระดับ SSR ไปสักหกแล้วก็ ยู อาร์ ยู อาร์ ไปสองก็ได้ ใช่ไหม นี่ เท่าไหร่วะหนึ่งสองอ๋อใช้ใช้แปด แปดแล้วก็ ยู อาร์ สองนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องใช้นี่ด้วยนะ ไม่ต้องใช้เศษสีทองนะครับผมเออไม่ต้องใช้เศษสีทองด้วยว่ะ ลองดูไหม ลองดูสักครั้งหนึ่ง ได้อะไร เฮ้ย support แต่ว่าเป็นคีเลสครับเนี่ยเห็นไหมโอกาสออกฮะอ่าอันนี้พูดถึงเครื่องประดับนะครับผมประดับที่ทำกับลักนะครับผมแต่วันนี้ เราเรามาพูดถึงอุปกรณ์แบบใหม่ซึ่งอุปกรณ์แบบใหม่เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนว่ามันสามารถลงอันนี้ได้นะแล้วผมบอกไปเลยว่าอนาคตเนี่ย เราสามารถฟาร์มได้เก้าครั้งต่อวันนะครับวันทุกวันทุกของ patch ไทยเนี่ยมันเพิ่งมานะครับเพิ่งมามันสามารถฟาร์มได้แค่สามครั้งต่อวันสามครั้งต่อวันผมแนะนำฟาร์มฟาร์มด่านสุดท้ายนะด่านสุดท้ายเดี๋ยวผมไปเจาะลึกกันว่ามันทำอะไรได้นะครับผมพอเราฟาร์มไปเนี่ยเราจะได้ stack ตรงนี้มานะครับ stack นี้ ครบสามวันก็คือได้เก้าครั้งเนี่ยเราสามารถมาเลือกอุปกรณ์ตรงนี้ได้นะครับผมโอเคมาดูดีกว่าว่าอุปกรณ์แต่ละอันทำอะไรได้บ้างนะครับผมเอาล่ะอุปกรณ์ชิ้นแรกครับชุดตัวตลกนะครับผมชุดตัวตลกเนี่ย ก็ถ้าเกิดใส่สองชิ้นนะครับให้ผลลดความเสียหายลดความเสียหายที่ทำ แปดเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด เป็นเวลาหนึ่ง turn เมื่อใช้ skill หนึ่งไม่ซ้อนทับ เหมาะกับใครครับ อันนี้เหมาะกับใคร อ่ะ ติ๊กตอก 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 แน่นอนครับว่าอันนี้เหมาะกับยามิเขียวที่เพิ่งมาใหม่ เอส เอส หก นี่เองนะครับผมซีซั่นหก อันนี้เหมาะมากนะครับผม ลดความเสียหายที่ทำลง แปดเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด เป็นเวลาหนึ่ง turn เฮ้ย debuff มอบ debuff ลดลดความเสียหายที่ทำเอาเรื่องนะ เมื่อใช้ skill หนึ่งนะ แต่ skill หนึ่งยามิมันแรงไง ยามิใช้ skill หนึ่งบ่อยนะครับผม แล้วถ้าเกิดครบเซตล่ะ สี่ ชิ้นนะครับ ให้ผลลดความเสียหายที่ทำ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด เป็นเวลา สอง turn เมื่อใช้ skill พิเศษ โอ้โห ตัว debuff ทั้งหลายนะครับผม อันนี้ถ้าใส่ครบเซตนะ ใส่ครบเซตพวกตัว debuff พวกตัว speed พวกตัว support นะครับผม ถ้าไม่เน้นถึกไม่เน้นความเร็วมาใส่เซตนี้ได้นะ ลดความเสียหาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นเวลา สอง turn ด้วยนะ เมื่อใช้ skill พิเศษ อย่างเช่นฟินลันกับบอลทอสเนี่ยใช้ skill พิเศษอยู่แล้ว นะครับผมก็ลดความเสียหายที่ทำลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอาเรื่องอยู่นะ เซตเซตตัวตลกนี่ไม่ธรรมดานะครับผม ต่อมาครับเซตนี้ครับเซตจรวดครับ เซตเอาเซตเซตตั้งจัดจัดจัดเซตกรรไกรอะเซตกรรไกรเซตกรรไกรผมเรียกว่าเซตกรรไกรแล้วกัน เซตช่างตัดเสื้อนะครับผม ก็ใส่สองชิ้นนะครับ โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ผลของบวก เอส พี หนึ่ง เมื่อเริ่ม turn นะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวไหนที่ต้องการ เอส พี เยอะๆ หรือว่ามันเด้ง เอส พี อยู่แล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าเซตนี้เหมาะมากนะครับผม มันไป combo กับกับชาร์ลอตสีเขียวได้ด้วยนะครับผม gen เอส พี รัวๆนะครับผม ก็นั่นแหละครับ ตัวไหนที่ใช้ เอส พี เยอะๆนะครับผม อยากจะให้มันรีเร็วๆก็นี่เลยครับ แล้วก็ยังเท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าเกิดใส่ครบเซตครับ ให้ผล เอส พี บวกหนึ่งเมื่อเริ่ม turn มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ debuff ยืด cooldown skill สองออกไปหนึ่ง turn กับผู้สวมใส่นะครับผม กับผู้สวมใส่เหรอวะ ยืด cooldown skill สองออกไปหนึ่ง turn กับผู้สวมใส่หรือผู้โจมตีใส่ เฮ้ย ถามจริง กับผู้สวมใส่แปลผิดปะวะ มันจะยืด skill สองของตัวเองทำไมอะ เฮ้ย อันนี้ไม่แน่ใจว่ะทุกคน พี่ไม่แน่ใจว่ะเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดมันมันมันยืดของศัตรูไม่ใช่วะ อ่ะ มาดูมาดูเซตสุดท้ายที่ผมแนะนำให้ฟาร์มนะครับผม อันเนี้ย ลองอ่านดูครับ สองอันนะครับ ให้ผลลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หากมีพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า เหมาะกับใครครับ แอสตาปีกแน่นอนครับอันนี้ ก็ถ้าเกิดใส่เต็มเซตเนี่ย ถ้าใส่ สี่ ชิ้นเนี่ย เมื่อได้รับความเสียหายให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสูงสุด สาม ครั้ง เอฟเฟกต์นี้จะ reset เมื่อเริ่ม turn ของคุณ โอ้โห ใส่ใส่ครบเซตนี่ พลังป้องกันนี่เพิ่มแบบเบิ่มๆนะครับผม บอกเลยว่าเหมาะกับแอตตาสุดๆ เพราะว่าแอตตา เข้าสู่ anti-magic คิดจากพลังป้องกันนะครับผม damage คิดจากพลังป้องกัน แต่ว่าตอนนี้เราสามารถฟาร์มได้ สาม ครั้งต่อวันอยู่นะครับผม ครบ สาม วันจะได้ เก้า ครั้ง แล้ว เก้า ครั้งก็จะได้ หีบเลือกอุปกรณ์ แอล อาร์ แบบใหม่ชิ้นนี้ครับ นี่คือตุ๊กตา กับเบื้องเคลือบที่ถูกทอดทิ้งนะครับผมเป็นเซตนี้นะครับผมแล้วก็เป็นไม้โยกแล้วเป็นตุ๊กตาเป็นหุ่นกระบอกนะครับผมสองชิ้นทำอะไรได้สองชิ้นหากมีพลังชีวิต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสูงกว่าจะทำให้ผลลดความเสียหายที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับอะไรครับเหมาะกับพวก attacker ทั้งหลายนะครับผมลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะไม่ธรรมดาครับอันนี้ผู้ support ก็ใช้ได้นะผู้ support ก็ใช้ได้ใช้ได้กับทุกคนเลยเรียกได้ว่าไม่อยากให้ตัวไหนตายเนี่ยใช้อันนี้สอง สองชิ้นก็เพิ่ม ลดความเสียหายได้เยอะอยู่นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดครบเซตล่ะครบเซตก็โจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill พิเศษ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตึงจัดเลยฮะ ulti ยามิก็จะเป็น สามร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอาเรื่องอยู่นะถ้าครบเซตนะครับผมแต่ครบเซตมันก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับผม เนี่ยแหละครับอุปกรณ์แบบใหม่นะครับผมอยู่ในพจนานุกรมเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปอ่านกันได้นะครับส่วนอยากจะใส่ให้ตัวไหนเนี่ยบอกได้เลยว่า มันมันเซตใหม่นี่น่าจะเหมาะกับเกือบทุกตัวเลยมั้ง นะครับผมนี่ นะครับผมเออนะครับผมแต่ผมงงอันนี้ว่ะกับผู้สวมใส่เนี่ยนะครับผมใครให้คำตอบผมได้ ให้ผล เอส พี บวกหนึ่งเมื่อเริ่ม turn มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ผลยืด cooldown skill สองของ ของผู้สวมใส่ออกไปหนึ่ง turn นี่คือ สรุปใส่ครบเซตมันไม่ดีอ่ะเนี่ยใส่กับผู้สวมใส่ยืดเวลา ยืด cooldown skill สองออกไปหนึ่ง turn ถ้าเกิดใส่ผู้ ทำความเสียหายได้อันนี้น่าใส่เพราะว่าเหมือนบล็อกเหมือนบล็อก skill สองของฝั่งตรงข้ามออกไปหนึ่ง turn นะครับผมแต่เซตเนี้ยผมมองว่าดีที่สุดละ เพราะมันใช้ง่ายนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องหวังอะไรเลยก็คือเมื่อเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้ตานะครับไอ้ตาก็จะถึกแล้วใช้ ulti ราชินีแม่มดแบบได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากใช้ ulti แม่มดเลยแล้วก็ มีพลังชีวิตต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นกระสอบทรายอยู่แล้วฮะเพราะว่าติดดึงดูดนะครับผมให้ skill ดึงดูดก็ลดความเสียหายที่ทำได้ได้รับก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลดลดตัวเองก็ถึกอยู่แล้วนะครับผมผมแนะนำให้ฟาร์มเซตนี้นะเหมาะกับแอสตาสุดๆนะครับผม ประดับเนี่ย ประดับอย่างที่บอกก็คือใช่ไหม มันมีโอกาสได้ มันมีโอกาสได้ไอ้นี่นะ ไอ้เปอร์เซ็นต์น่ะสำหรับสำหรับพวกเอ่อ class attack นะครับผม ใช่ไหม อันนี้มันเป็น def อันนี้เป็น crit rate แล้วก็อันนี้เป็นโจมตีนะครับผมเอามาได้จาก luck เหมือนกันเอามาได้จาก luck นะครับผม เดี๋ยวไปสุ่ม luck กันต่ออีกหน่อยดีกว่าเมื่อกี้รู้สึกดวงดีได้สีม่วงมานะครับผม อ่าอะไรดีผสมเครื่องประดับ เราเราขาดอะไรอยู่นะเราขาดอะไรอยู่ หรือว่าผสมแบบนี้เลยดี อืม ขอเช็คก่อน เจเมเลโอก็ใกล้เข้าแล้วนะ เพราะว่าน่าจะทำของเจเมเลโอรอนะครับผม นี่คือของที่ผมรอเจเมเลโออยู่นะ นี่ฮะยังปลุกยังปลุกยังปลุกเสกไม่หมดนะยังปลุกเสกไม่หมดนะ นะครับผม ยังมีของให้ทำอีกเยอะนะครับผมหนึ่งแสนคู่แอตตาแน่นอนนะครับผมตอนนี้แอตตาของผมก็ลดลดพลังลงมาเดี๋ยวแอดเดี๋ยวเป็นหนึ่งแสนพร้อมกันนะครับ เอา เอ ที เค ดีไหมแปลว่าเราต้องหา โอ้โหนี่ก็ตึงแล้วนะ เอ็ม เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ กับบวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืมเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันว่าเฮ้ยอันนี้ก็น่าดีน่าสน มัน A หมดเลยวะ อืมเดี๋ยวเขาไปดูอีกทีนึงว่าเอาอะไรดี ขอไปเจาะลึกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคหวังว่าอุปกรณ์ใหม่นะครับทุกคนจะ เข้าใจกันทุกคนนะครับเกมระบบเกมอุตส่าห์ปล่อยมาให้เราฟาร์มฟรีๆกันขนาดนี้นะครับผมไม่ฟาร์มไม่ได้นะครับตรงนี้ครับถ้าเลือกไปแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมและเป็นสีเขียวด้วยไงสีเขียวก็ใช้ทีมแดงล้วนในการฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนฟาร์มเสร็จแล้วจะ มันจะเพิ่มมันจะลดอะไรบ้างนะครับผมก็น่าจะฟาร์มได้สามครั้งต่อวันแหละนะครับผมเดี๋ยวรอ patch หน้าเอาฟาร์มได้เก้าครั้งแน่นอนแบบตึงๆนะครับผมโอเค กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงสนับสนุนผมในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวผมรอดูฟาร์มมันเสร็จก่อนแป๊บนึง ไปยังจบแล้วแป๊บเดียวฟาร์มแป๊บเดียวนะครับใช้พลังงานก็ไม่เยอะครับใช้พลังงานไม่เยอะนะครับผมชิวๆชิวๆชิวๆกันไป นะครับผมนี่ฮะการันตี แอล อาร์ แน่นอนด้วยนะ เราก็ได้โล่มาต้าใช้อยู่แล้วนะใช้ห้าสิบแล้วครั้งต่อไปก็คือใช้หนึ่งร้อยนะครับผม ใช้ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยป่ะใช่ป่ะ เออครั้งแรกใช้เท่าไหร่วะ ครั้งต่อไปห้าสิบมันมันมันไม่มีด่านสองด่านสามอยู่แล้วนะญี่ปุ่นก็ไม่มีนะครับผมนี่เอา patch มาตามญี่ปุ่นไปเป๊ะเนี่ยฮะเหลือสิบ สองทับสามแล้วก็ stack ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งทับเก้านะครับผมโอเค bye bye